อุ้ยทุกคน ซ้อก็มานะคะ วันนี้ ครับผมลูกว่าลูกไส้ข่อยก็มา ซ้อคนสวยก็มา คนน่ะถ้าลูกมาเป่าหัวเนาะพี่น้องโอ้ยน่ารักจังเลยคนน่ะคนน่ะคนสวยพอเพิ่นจะออกเวทีเออเพิ่นจะขึ้นเวทีเพิ่นซี่แล้วพูนพ่อขึ้นแล้วเพิ่นว่า พ่อขึ้นแล้ว เออคนน่ะโอ้ยคนสวยแม่แอนก็มาเด้อพี่น้องเด้อคนน่ะ ซ้อแอนก็มานะคะซ้อว่างงาน3 วัน ก็เลยมาหาบอส มาดูแล มาเบิ่งหัวคนน่ะคนสวยเพิ่นมาเหลียวเบิ่งเวทีเพิ่นอยากขึ้นเวทีกับพ่อเพิ่น พ่อเพิ่นนั่น อยู่เทิงเวทีแล้วคนน่ะคนน่ะคนสวยเอ้ยหน้าเพิ่นแหมโอ้ยว่าคือกันแต่เนาะกับแม่โอ้ยสวยแต่เนาะ สวยเหมือนแม่เลยค่ะ หนูสวยเหมือนแม่เลยค่ะ คนสวยคนน่ะคนน่ะเออเออต้องมาเฮ็ดหน้าคือแม่แม่เพิ่นเฮ็ดหน้าคือลูก เอ้ยน่ารักจังเลยทุกคน โอ้ยดีแต่เนาะพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเบิ่งหมอลำใจเกินร้อย มาเบิ่งซ้อแอนอรดี มาเบิ่ง เต้าแฝดมื้อนี้เต้าแฝดไม่นอนค่ะ เต้าแฝดไม่หลับนะคะ เต้าแฝดจะขึ้นเวทีกับคุณแม่ค่ะ แม่นมอาจมาคุยเรื่องงานเท่ากับอยู่ห่างๆมื้อนี้ ปกลาคอยกับมานะครับ ครับผม สวัสดีครับ ตาหักว่าแม่จะว่า คือบ่อยสิได้ใช้จะได้หน่อยบ่
ยาวๆกัน
<laughs> ฮะบอยกับเป็นจังซี่ติดแต่น้อยๆ อ๋อน่ารัก
ก็ดี
เออ
แม่เห็นอยู่เขาขึ้นเวทีมื้อแรกแม่เบิ่งใน
เวลาปิดเทอมไปนี่ลูก ยังบ่ว่าก็สิสอบสิ สอบอาทิตย์หน้า สอบอาทิตย์หน้าก็สิได้มาตลอดแล้วพี่น้องคะเอาพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์สาวแจ๊กกี้ในเด้อวันนี้แม่แตนก็มาแม่แตนก็มามาครบเลยนะคะ ตลอด